สวัสดีครับ ผมเจมส์สุทธิทัศน์สิริแสง Senior CAD Engineer นะครับ ในปัจจุบันนะครับโรงงานผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ในอุตสาหกรรมนะครับจำเป็นจะต้องใช้ซอฟต์แวร์ สาม ดี เข้ามาช่วยในการออกแบบในการวิเคราะห์นะครับหรือกระบวนการที่ใช้ในการผลิตชิ้นงานจริงนะครับเพื่อที่จะได้ชิ้นงานชิ้นหนึ่งเนี่ยออกมามีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับในระดับที่เป็น mass product นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้พัฒนา ซอฟต์แวร์ สาม ดี เนี่ยนะครับในแบรนด์ชั้นนำของระดับโลกเนี่ยนะครับต่างก็ได้พยายามคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะเข้ามาตอบโจทย์ให้กับ ผู้ใช้งานมากที่สุดนะครับท่ามกลางการแข่งขันที่สูงในปัจจุบันนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในการออกแบบ สาม ดี ให้ ผู้ใช้งานเนี่ยนะครับสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยครับ
ขอแนะนำ PTC Creo Parametric Software สำหรับการออกแบบ สาม ดี ระดับ High-End จากอเมริกา ที่ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้งานทั่วโลกมาแล้วมากกว่า สามสิบห้า ปี โดยเริ่มพัฒนาต่อเนื่องมาจาก Pro Engineer Creo Parametric จัดอยู่ในระดับท็อปในการออกแบบ สาม ดี ด้วยความต้องการตอบโจทย์ของผู้ใช้งานในหลาย ๆ ระดับ ทาง PTC ก็ได้มีการ Research และเก็บข้อมูลจากผู้ใช้งานจริง เพื่อนำความต้องการของผู้ใช้งานมาพัฒนาในตัวซอฟต์แวร์ ให้สามารถตอบโจทย์ในงานที่หลากหลายประเภทมากขึ้น รวมถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาประยุกต์ใช้กับซอฟต์แวร์ เพื่อให้การออกแบบที่ก้าวทันในโลกยุคปัจจุบัน ซึ่ง Creo สามารถรองรับการทำงานตั้งแต่ฟังก์ชันการออกแบบไปจนถึงการจำลองเพื่อการกัดชิ้นงานในการผลิตจริง โดยจะแบ่งเป็น ในส่วนของงาน CAD ซึ่งจุดเด่นของซอฟต์แวร์จะเป็นในเรื่องของการจัดการทรัพยากรของซอฟต์แวร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถเปิดไฟล์งานประเภท Large Assembly ได้ค่อนข้างไว อินเทอร์เฟซที่สามารถเรียนรู้ได้ง่าย อีกทั้งในเรื่องของการรองรับไฟล์จากต่างค่าย ไม่ว่าจะเป็น CATIA SolidWorks เอ็น เอ็กซ์ Solid Edge Inventor รวมไปถึง Support ไฟล์กลางประเภท Step ไอ จี เอส และ เอส ที แอล ก็สามารถที่จะรับส่งไฟล์งานร่วมกันได้ โดยที่ไม่ต้องแปลงไฟล์ ลดการสูญเสียคุณภาพของไฟล์งานระหว่างทาง Creo Simulation ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันของ PTC Creo Parametric ที่ใช้ในการวิเคราะห์หาความแข็งแรงของชิ้นงาน หาจุด Stress ชิ้นงาน เพื่อปรับปรุงแก้ไขดีไซน์ นำไปสู่การลดต้นทุนในการผลิต Creo Mold Design ฟังก์ชันที่ใช้ในการออกแบบแม่พิมพ์ ผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้ Mold Base จาก Standard Library ได้ Subtractive Technology หรือ แคม การจำลองการกัดชิ้นงานก่อน generate G-code เพื่อส่งไปยังเครื่อง ซี เอ็น ซี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจของ Creo กันดูครับ ในการทำงานจริง เราจะต้องมีการรับส่งไฟล์จากต่างค่าย ซึ่งอาจจะต้องมีการแก้ไขชิ้นงานบนไฟล์ที่ไม่มีพารามิเตอร์ Creo Flexible Modeling จะเข้ามาช่วยในการปรับเปลี่ยนดีไซน์ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว เช่น การย้ายตำแหน่งปรับองศาตามจุดต่างๆบนชิ้นงานโดยใช้ Dragger การแก้ไขรูปแบบของแพทเทิร์นบนชิ้นงาน การลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ซึ่งสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว การปรับดีไซน์จากชิ้นเดียว และให้อัปเดตส่วนที่เหลือด้วยการ reference จากแพทเทิร์นเดิม ด้วยคำสั่งเหล่านี้จะทำให้ผู้ใช้งาน Creo สามารถแก้ไขชิ้นงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพ ในงานด้านการออกแบบแท่นวางเครื่องจักรเหล็กโปรไฟล์ framework หากไม่มีตัวช่วยในการออกแบบที่เป็น standard รูปแบบการเชื่อมต่อเหล็กโปรไฟล์หรือการทำ BOM เพื่อแยกชนิดของ framework ที่ใช้ ก็อาจจะทำให้ยุ่งยากและเสียเวลาในขั้นตอนการดีไซน์ Advanced Framework Extension ใน Creo จะเข้ามาช่วยในการออกแบบโปรไฟล์ framework เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น เริ่มจากการเขียนแบบโครงสร้าง Master Sketch ขึ้นมา จากนั้นดึงเอาโปรไฟล์จาก Library ตามมาตรฐาน Standard สากล มาวางตามสเก็ตที่เราเขียนไว้ ซึ่งเราสามารถเลือกลักษณะการจอยของโปรไฟล์ในแต่ละแบบได้ค่อนข้างยืดหยุ่น และเมื่อทำการออกแบบเสร็จแล้ว ก็สามารถทำเป็น BOM เพื่อแยกประเภทเหล็ก สเปค และความยาวของชนิดเหล็กโปรไฟล์ในแต่ละแบบได้ เพื่อเป็นข้อมูลการผลิตใน process ต่อไปด้วยนะครับ การอ่าน Dimension Note ต่างๆ บนงาน ทู ดี Drawing Pinout ซึ่งเป็นกระบวนการดั้งเดิม ต้องอาศัยการอ่านและจินตนาการตามภาพ อีกทั้งยังมีต้นทุนในเรื่องของการใช้กระดาษด้วย ซึ่งในปัจจุบันก็ได้มีการรณรงค์การใช้กระดาษบ้างแล้ว ใน Creo Model Based Definition ฟังก์ชันที่ช่วยให้เราสามารถบอกรายละเอียดต่างๆ ลงบนชิ้นงาน สาม ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Dimension Tolerance Symbol Note Detail ต่างๆ ผู้ออกแบบสามารถใส่ข้อมูลเหล่านี้เพื่อส่งต่อไปยังแผนกอื่นๆ เพื่อดูชิ้นงานผ่าน Creo View โดยไม่ต้องใช้ไฟล์งานจริง กระบวนการนี้จะช่วยเพิ่มความรวดเร็ว และลดต้นทุนในเรื่องของการใช้กระดาษได้ดี ในงาน Product Design การออกแบบรูปทรงที่ซับซ้อนและเป็นเอกลักษณ์ จะสร้างจุดเด่นให้กับตัวผลิตภัณฑ์ ด้วยดีไซน์ที่แปลกตา สามารถดึงดูดลูกค้าให้เกิดความสนใจในตัว Product ได้ ซึ่งก็จะต้องใช้ฟังก์ชันที่เหมาะสมกับงาน Surface ที่ซับซ้อน ถ้าเป็นการสร้างจากเส้นสเก็ต สอง ดี อาจจะใช้เวลานานพอสมควร และไม่เหมาะกับงานประเภท Freeform ด้วย Creo Interactive Surface Design Extension หรือ ไอ เอส ดี เอ็กซ์ จะช่วยให้นักออกแบบผลิตภัณฑ์ สามารถสร้างความโดดเด่นของผิวชิ้นงานได้อย่างอิสระ ด้วยเครื่องมือที่ใช้ในการออกแบบเส้นและส่วนโค้งของผิว ใช้หลักการจับดึงยืดผิวเพื่อให้ได้ตามดีไซน์ที่ต้องการ เราสามารถ Import ภาพ Concept Design และสร้างชิ้นงานให้ได้ตามภาพ หรือถ้าผู้ออกแบบต้องการดีไซน์โดยเริ่มต้นจากใน ไอ เอส ดี เอ็กซ์ โดยที่ไม่ Import ภาพมาก่อน ก็สามารถทำได้ ซึ่งเมื่อได้ชิ้นงาน Freeform จาก ไอ เอส ดี เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำดีไซน์ต่อ โดยใช้ tool สำหรับ Modeling เพื่อเพิ่ม detail ต่างๆ บนชิ้นงานได้เลย ในงาน Product Design การให้ความสมจริงในเรื่องของภาพชิ้นงานหลังการออกแบบ สาม ดี ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งสำคัญ ในการที่จะสื่อสารลักษณะ Product ให้เห็นภาพลักษณ์ รวมถึงสร้างมูลค่าให้กับชิ้นงาน หรือนำไปเป็นสื่อโฆษณาเพื่อสร้างความดึงดูดน่าสนใจของชิ้นงานให้มากยิ่งขึ้น Creo Advanced Rendering Extension เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันสำหรับงาน Render ด้วยฟังก์ชันการกำหนดตำแหน่งแสง สามร้อยหกสิบ องศารอบชิ้นงาน การกำหนด Appearance ที่สามารถปรับความสะท้อนของผิวให้เป็นมันวาว ผิวหยาบตามชนิด Material ให้ดูสมจริงบนชิ้นงาน สาม ดี ซึ่งอีกทั้งผู้ออกแบบสามารถกำหนดสภาพแวดล้อมของชิ้นงานได้ตามต้องการ ประกอบกับการจัดการทรัพยากรของซอฟต์แวร์เองทำได้ค่อนข้างดี ทำให้ render ได้ค่อนข้างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ในปัจจุบัน เทคโนโลยีคลาวด์ การแชร์ข้อมูลผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ กำลังพัฒนาและเป็นที่นิยม ซึ่งทาง PTC ก็ได้นำเทคโนโลยีทางด้านนี้เข้ามาประยุกต์ใช้ในส่วนของงาน CAD Creo เอ อาร์ Design Share เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงไฟล์ สาม ดี ได้จากการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชัน Vuforia ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานสามารถเห็นชิ้นงาน สาม ดี ได้ผ่านทางมือถือ ช่วยในเรื่องการสื่อสารของ Product ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทุกวันนี้เราได้เห็นการนำ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในงานประเภทต่างๆ มากขึ้น ซึ่งรวมถึงการนำมาช่วยในการออกแบบงานด้านวิศวกรรมโครงสร้างของชิ้นงาน เพื่อลดต้นทุน พร้อมกับคุณสมบัติที่ทนทานแข็งแรง และเพิ่มความรวดเร็วในการดีไซน์ชิ้นงาน ซึ่ง Creo ก็ได้พัฒนาฟังก์ชัน เอ ไอ Generative Design เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้ เอ ไอ เข้าช่วยในการปรับเปลี่ยนดีไซน์จาก CAD ที่เรามี และหาดีไซน์ที่ดีที่สุดให้กับเรา โดย เอ ไอ จะทำการคำนวณตามค่าที่เรากำหนด เช่น ตำแหน่งการรับแรงบนชิ้นงาน ชนิดวัสดุ และในท้ายที่สุดก็จะได้ชิ้นงานที่มีน้ำหนักลดลง และมีความทนทานต่อการใช้งาน ซึ่งเทคโนโลยีนี้ในปัจจุบันก็เริ่มมีการนำเข้ามาใช้กันมากขึ้น เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดในงานดีไซน์ทางด้านโครงสร้างวิศวกรรมของชิ้นงาน
สำหรับท่านที่สนใจซอฟต์แวร์ Creo Parametric นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาทางเราได้นะครับ ทางเราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ เพื่อหา solution ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ